บัวรดน้ำ สวนกุหลาบ บัวรดน้ำใช้ในการรดน้ำต้นไม้ วิธีการ ทำความสะอาดบัวรดน้ำที่ผิดคือ ถอดหัวบัวรดน้ำออก แล้วล้างด้วย น้ำยาล้างจาน วิธีที่ถูกคือ ถอดหัวบัวรดน้ำออกแล้ว ขัดด้วยแปรงและ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด วิธีการ เก็บบัวรดน้ำที่ผิดคือ โยนบัวรดน้ำ วิธีที่ถูกคือ คว่ำบัวรดน้ำเอาไว้ กลุ่มคณะ IS ศึกษาจะทำโดย 1. เด็กหญิงณัฐรินทร์ จิตจานุรักษ์เลขที่ 33 2. เด็กหญิงชลิตา ขันชยภูมิเลขที่ 29 3. เด็กชายภูวเดชมีสายเลขที่ 13 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 โรงเรียนสนามบิน เราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ